นี่แหละนะคะ ปลูกบัว ปลูกบัว บัวออก ผักพายก็ออกเต็ม ผักก้านตองออกเต็ม แต่บ้านเราไม่เคยกิน บ้านเราก็กินไม่เป็นกัน แถวที่อื่นก็กินกัน ก็ขายดีกัน บ้านเราไม่ ถึงกันนี่ไม่เคยกินกันนี่ ไม่หาญกิน ยังอู้อยู่ในป่าบัว บัวก็ขึ้นงามแล้ว ดอกบัวขึ้นงามเลยนะคะ ออกดอกสะพรั่งเลย ข้างในมีผักลิ้นกัน มีผักบุ้ง นี่ต้องลองเอาไปกินแลที่ตะวันเย็น เก็บไปหน่อแลตะวันเย็น ทำน้ำชุบ ลองกินผักก้านตองผักพายนี่ลองแลที่ค่ะ บัวออกดอกสะพรั่ง ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ